ขอเริ่มต้นใหม่สิฮักอายได้บ่ ยามใจท้ออายยังรอฟังข่าว เจ้าจะได้โศกเศร้าในเรื่องผ่านมา สร้างตัวลาความเก่าความหลังอายขอ
บารมีลูกหลานจงเกิดเป็นพรประเสริฐคำพูดของปู่ตา หอมหวนขอกราบไหว้วันทาบุญที่สร้างมาให้อุดหนุนจุนเจือ บารมีของท่านจงโปรดได้สร้างประโยชน์เพื่อศาสนา บุญใดที่ลูกสร้างมาขอท่านเมตตาลูกหลานก็ดี ไม่ว่าลูกหลานอยู่ไหนอยู่ใกล้หรือไกลได้มาทำบุญ แรงศรัทธาที่คอยค้ำจุนถือว่าเป็นบุญที่ได้สร้างวัดวา
จะเป็นพญานาคเจ็ดเสียงพระสังกัจจายที่แม่ครูสร้างมา ลูกหลานได้กราบไหว้วันตาพระองค์ปู่ตาท่านนั้นให้พร ขอวันเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยขอวันเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยลูกหลานมากับเจ้าองค์ท่านปู่เฮา ท้าวเวสสุวรรณท่านประทานทรัพย์สินมันผลลอยให้แม่ครูสร้างมาด้วยแรงจิตและแรงศรัทธาลูกก็ได้มาร่วมงานขอพร องค์ท้าวเวสยืนสูงแต่งงานให้ลูกให้หลานมากราบไหว้ขอพร ท้าวกุเวรอยู่ท่านแน่นอนลูกกราบขอพรที่ได้สร้างบุญ ประตูโค้งที่ได้สร้างมาจะเป็นศาลาที่คนทำบุญด้วยแรงจิตให้แม่ครูสร้างบุญองค์ท่านช่วยหนุนเพราะสัจจะวาจา
บารมีตั้งลูกยังสั่งต่อ บารมีตั้งลูกยังสั่งต่อลูกมาก้มกราบไหว้นำเจ้าพ่อเอ๋ย บุญชาตินี้หากว่ามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานนำพอง
น้อมจิตรวมอธิษฐานช่วยลูกช่วยหลานที่มาขอพร ที่นิสาธิตคนจรมากราบไหว้วอนขอพรปู่ตาสูงเพียงฟ้าบารมีองค์ปู่สูงเพียงฟ้าบารมีองค์ปู่ให้เจ้ามาซอยอยู่สู้ขึ้นที่สูงใจบ้านมุงหวังห่วมทั้งบุญเป็นกุศลผลทานไปร่วมกันก้าวนี้ถ้ามีบุญวาสนาสาธิตได้มาร้องลำทำบุญมีโชคใหญ่ลูกจะมาสร้างบุญแม่กูหำหวนไอ้จิตกองทั่วแดนแฟนเหนือใจคนใจหวังห่วมแฟนเหนือใจคนใจหวังห่วมหวังจะร่วมสืบสานทั้งกำบัดว่าโอกาสหน้าถ้าว่ามีอีกลูกสิลำตะวันให้ปู่ฟังลำลอง
คือกองชื่อเสียงยาไกลพินิจสาธิตแม่ครูหอมหวนขอก้มกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลวัดปู่เททองให้กึกก้องทั่วแดนแฟนเหนือใต้กำลังใจสูงส่งแฟนเหนือใต้กำลังใจสูงส่งหวังลำลงสืบสร้างทางธรรมวัดวา ความข้างหน้าให้พบแต่ความดีบารมีหนุนนำให้ห่างมีดีได้ให้ห่างมีดีได้
วันนี้แม่นรำบวงสรวงองค์ปู่พญานาคนะคะเด้อค่ะ บวงสรวงองค์ปู่พญานาคพร้อมกับวอนปู่ขอหวยนะคะ สองผลงานก่อนลำค่ะ ที่ผ่านไปก็คือ ขอพรวอนปู่นะคะ ขอพรวอนปู่ค่ะ ผ่านไปลำชุดใหม่กับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ อีกบ่นานเกินรอนะคะ มิวสิกเพลงนะคะ กะสิมี อ้ายขอซ่อมใจ คนดีของใจ เริ่มใหม่ได้บ่นะคะ ค่ะ ชุดใหม่ของไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ คู่กับแม่ครูนะคะ บัดนี้บวงสรวงองค์ปู่อนันตนาคราช
ครับ เป็นลำบวงสรวงครับ องค์ปู่อนันตนาคราชครับ ครับ อากาศมันฮ้อนนะครับเด้อครับ ถ่ายไปเนี่ยครับ มันก็หยุดสตรีมนะครับ ก็ฝากขอโทษขออภัย
อนันตะ เสสะ อำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งโตภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพาย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านบึงแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าวคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกลานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงฟอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่
ข่อยบ่ต้องจากแอร์ข่อยเลยบ่ฮ้อน
ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ
ผ่านไปนะคะ ค่ะ รำบวงสรวงปู่อนันตานะคะ เอาสวัสดี วอนปู่ขอหวย
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกเก่งเก่ง โอ้ยแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐาน เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปู่นา ขอไหว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอพรเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ร่ม ฟ้าคนก็โลกอดตายลูกสิรำถวายให้อีกเดี๋ยวคราวนี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหาย อยู่มี
ขอเริ่มต้นใหม่ สิฮักอ้ายได้บ่ ยามใจท้อ อ้ายยังรอฟังข่าว เจ้าอย่าได้โศกเศร้าในเรื่องผ่านมา สร้างตัวลา ความเก่าความหลัง อ้ายขอเติมพลัง เฮ็ดให้นางลืมได้
หัวใจเป็นแป้ว เขียนแล้วความหลัง อ้ายเอ๋ยจงฟัง บ่อยากมีภัย ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจ ขอพักทางใจน้องบ่อยากไปต่อ ใจมันท้อขอเวลาอ้ายก่อน บ่อยากมีไม่ซ่อนความเจ็บช้ำที่ใจ ขอพักไว้บ่อยากเกี่ยวกับไผ ให้อ้ายตัดใจสาอย่าสู่มาอ่อนเว้า
อ้ายขอเจ้าจนสิ้นลมปราณ เป็นทรมาน แล้วอ้ายปวดใจ เจ็บวันนี้ปวดวันนี้ไม่เป็นไร อ้ายขอดามใจ ให้โอกาสได้บ่ ขอนำเจ้าให้หยุดเหงาได้บ่ น้ำตาไหลอาบหน้า อ้ายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไป ตราบชั่วดินมลาย อ้ายฮักหลาย บ่หวังตน
หัวใจเป็นแป้ว เขียนแล้วความหลัง อ้ายเอ๋ยจงฟัง บ่อยากมีภัย ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจ ขอพักทางใจน้องบ่อยากไปต่อ
ขอนำเจ้าให้หยุดเหงาได้บ่ น้ำตาไหลอาบหน้า อ้ายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไป ตราบชั่วดินมลาย อ้ายฮักหลาย บ่หวังตน
ค่ะ ผ่านไปนะคะ อ้ายขอซ่อมใจนะคะ เร็วๆ นี้นะคะ ค่ะ ติดตามทาง ยูทูบนะคะ ใจนะคะ เพลงชุดใหม่ของแม่ครูนะคะ อ้ายขอซ่อมใจกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ กดเข้าไปเลยค่ะ หอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องเพลงของแม่ครูพร้อมกับการทำบุญวัดนั้นวัดนี้นะคะ ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์นะคะ อยากฟังเพลงใดนะคะ เพลงที่แม่ครูบันทึกไว้นะคะ เป็นมิวสิกเพลงค่ะ ต่อไปแม่ครูค่ะ สิได้ปล่อยอีกสามสี่ผลงานเพลงนะคะ ขอพรวอนปู่ พร้อมกับอ้ายขอซ่อมใจนะคะ อ้ายขอซ่อมใจ คนดีของใจ พร้อมกับเริ่มใหม่ได้บ่นะคะ เป็นเพลงตอบกันกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ค่ะ มามื้อนี้นะคะ มาหลายช่องนำกันนะคะ สิเป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวยนะคะ แตงโมพารวย น้องไอซ์พารวย เสี่ยเอกพารวย นัชชาพาโชคนะคะ ค่ะ มาลำสักการะกราบไหว้นะคะ เทพไทยเทวา ค่ะ ที่หอปู่ตา 99 เกตนะคะเด้อ อย่าลืมค่ะ 99 เกต แม่ครูขออวยพรให้ FC สุผู้สุคน มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั่วหน้าทั่วตากันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ แม่ครูเฮา